ริโอ เอ็นกูโมฮาเด็กหนุ่มวัย 16 ปีที่ยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลไป 3-2 นะคะ และสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยวัย 16 ปี 361 วัน และ 29 สิงหาคมนี้น้องมีอายุครบ 17 ปี ซึ่งอายุนี้นี่แหละค่ะ เป็นอายุที่นักเตะจะสามารถเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกได้แล้ว แล้วเชื่อเหลือเกินว่าลิเวอร์พูลจะไม่พลาดให้โอกาสนี้หลุดลอยไป ทีนี้มันก็จะมีหลายประเด็นเกี่ยวกับหนุ่มน้อยริโอ เอ็นกูโมฮาที่มันยังไม่จบ อาจจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง หยิบมาจาก The Athletic แล้วก็นำมาฝากทุกคนกันค่ะ ประเด็นอย่างแรกเลยเราเห็นเรื่องของความวูบวาบ การเดบิวต์ในช่วง pre-season ที่ถือว่าน่าสนใจมากๆค่ะ ดาวรุ่งแห่งเมอร์ซี่ไซด์ทางฝั่งลิเวอร์พูลได้ถือกำเนิดแล้วนะคะ โอ้โห ยิงใส่ทีมทั้งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยิงใส่แอตเลติกบิลเบาแล้วก็โชว์ฟอร์มเด่นในเกมที่เจอเพรสตันนอร์ทเอนด์รวมถึงเอซีมิลานด้วยนะคะ ยุ้ยเชื่อเหลือเกินว่ายังไงน้องจะได้รับโอกาสกับลิเวอร์พูลชุดนี้อย่างแน่นอนเพราะอาร์เนอร์ สล็อตแถลงข่าวเอาไว้ชัดเจนเรียบร้อยแล้วว่า จริงๆ ตัวรุกเรามีมากพออยู่แล้วนะเวลานี้ เพราะว่าริโอ เอ็นกูโมฮาก็เล่นได้เหมือนกันทำไมเสื้อถึงเขียนว่าริโอค่ะ เพราะว่ามันคือชื่อจริง และเป็นสิ่งที่เขารู้สึกมั่นใจที่สุดค่ะ เหมือนที่เฟอร์จิลฟานไดใช้เวอร์จิลในการสกรีนนะคะ และหมายเลข 73 จะเป็นเบอร์ที่น้องจะใส่ในซีซั่นนี้ค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมานะมันมีประเด็นที่ถูกเชื่อมโยงกันเยอะ คือสื่อเนี่ยเป็นเล่นกันเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่น้องทำประตูได้แล้วนะ มีไปเทียบเคียงด้วยว่าขอบคุณนะเชลซีที่ปล่อยผู้เล่นคนสำคัญมาให้เราหนึ่งก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์สองนั่นก็คือริโอ เอ็นกูโมฮานั่นเองค่ะ เชลซีเนี่ยต้องยอมรับเลยค่ะยุ้ยเคยทำเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะคะ ว่านี่เป็นสโมสรที่ทำรายได้จากการขายนักเตะสูงที่สุดค่ะ และเขาเป็นสโมสรที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอะคาเดมี่ที่ดีที่สุดของอังกฤษด้วยซ้ำไป เอ็นกูโมฮาเคยเลือกเชลซีตั้งแต่อายุ 8 ปีแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเขาและครอบครัวเนี่ยก็ไปเยี่ยมเยียนมาหลายสโมสรนะจริงๆหนึ่งในนั้นก็มีลิเวอร์พูลด้วยนะคะ แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เลือก เขาก็เลือกอยู่กับเชลซีก่อน เติบโตอย่างรวดเร็วได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ในยุค 2023 ถึง 2024 ตอนนั้นกุนซือคือมาริซิโอ โปเชตติโนนั่นเองค่ะ คือโปเชตติโนชมน้องเลยแล้วก็ชอบน้องมากๆนะคะ เชลซีเองก็รู้ดีว่าน้องเนื้อหอมมากๆ เห็นถึงศักยภาพของน้อง พยายามรั้งสุดชีวิตแล้วค่ะ สัญญาใหม่ก็มาแพ็กเกจทางการเงินที่ดีที่สุดชนิดที่ว่านักเตะคนไหนนี่ไม่เคยได้รับมาก่อนเลย แต่สิ่งที่น้องต้องการคือโอกาสในการลงเล่นจริงไม่ใช่แค่เพียงคำสัญญาค่ะ ซึ่งการดำเนินงานของสโมสรเชลซีโดยเฉพาะหลังจากการเทคโอเวอร์ของท็อดด์ โบลี่ทำให้เชลซีนั้นใช้เงินซื้อนักเตะมหาศาล แล้วก็บ่อยครั้งก็ต้องขายเด็กที่ปั้นออกไปเพื่อทำกำไร เอ็นกูโมฮาและครอบครัวเห็นเส้นทางนี้แล้วเขารู้สึกว่ามันอาจจะดูไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่เขาต้องการค่ะ เขาเห็นเส้นทางที่อาจจะถูกปิดกั้น จนกระทั่งการประชุมครั้งสำคัญนั้นเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน 2024 สโมสรไม่สามารถให้ความมั่นใจในเรื่องโอกาสของเอ็นกูโมฮาในทีมชุดใหญ่ได้ ตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลนะคะที่สามารถนำเสนอภาพได้อย่างชัดเจนและจริงใจค่ะลิเวอร์พูลชนะใจเอ็นกูโมฮาได้อย่างไรค่ะ ตอนที่ข่าวออกว่าดาวรุ่งรายนี้จะลาจากเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่ทุกทีมที่เข้ามาเจรจารวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยคือทีมเต็งมาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ แล้วสิ่งที่ลิเวอร์พูลใช้โน้มน้าวเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของคำพูดนะคะ แต่เป็นเรื่องของการกระทำค่ะ อย่างนัดชิงคาราบาวคัพ 2024 แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไว้ใจที่จะให้เด็กๆได้ลงสนาม และการส่งเอ็นกูโมฮาลงเล่นตัวจริงในเกม FA คัพกับแอคคริงตันในเดือนมกราคม กลายเป็นผู้เล่นที่ถูกสตาร์ทด้วยอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ทั้งหมดนี้คือหลักฐานว่าน้องมีโอกาสสู่ทีมชุดใหญ่ได้ไม่ได้เป็นเส้นทางแห่งความฝันเท่านั้น ทีนี้มันมีกฎหนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นและทำให้ประเด็นระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซียังไม่จบ มันก็คือกฎ PFCC ชื่อเต็มของมันคือ Professional Football Compensation Committee ค่ะ ก็คือเชลซีนั้นยังมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าชดเชย ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ ก็คืออย่างแดนนี่อิงที่ลิเวอร์พูลจ่ายกับเบอร์ลี่ไป 6.5 ล้านปอนด์บวกโบนัส บวกส่วนแบ่งกำไร และในรายของฮาวิเอเลียที่ลิเวอร์พูลเคยจ่ายให้กับฟูลแลมการันตี 1.5 ล้านปอนด์บวกโบนัส 2.8 ล้านปอนด์รวมแล้ว 4.3 ล้านปอนด์ค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยมาตรฐานนี้เชลซีคาดการณ์กันว่าน่าจะพยายามผลักดันด้วยตัวเลขราวๆ 4-5 ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำ และแน่นอนค่ะดีลนี้ทำให้เชลซีโกรธมากนะคะ ถึงขนาดที่ว่าห้ามสเกลจากแอนฟิลด์เข้าชมเกมอะคาเดมี่ค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเกิดเหตุที่ซ้ำรอยในลักษณะดังกล่าว ทีนี้ถามว่ากระบวนการทำไมมันถึงยืดเยื้อขนาดนี้แล้วมันยังไม่จบอีกหรอ คือการตัดสินของศาล PFCC นะคะ ก็คือจะตัดสินจากหลายปัจจัย อายุระยะเวลาที่อยู่กับเชลซีค่ะ สถานะของสโมสร สถิติ แล้วก็ข้อเสนอที่เคยได้รับ แต่กระบวนการมันต้องใช้เวลามากถึงขนาดว่าพรีเมียร์ลีกเองก็ยังไม่อยากจะอธิบายเลยว่าทำไมมันจึงล่าช้านะครบ 17 ปี 29 สิงหาคมวันนี้มันเกิดน้องนะคะ มันสำคัญอย่างไร อายุครบ 17 ปีนั้นเนี่ยกฎของ FA บอกชัดเจนค่ะ ผู้เล่นจะอายุครบ 17 ปีจะพ้นการศึกษาเต็มเวลาจึงจะเซ็นสัญญาอาชีพได้ สัญญายาวสุดสำหรับเด็ก 17 คือ 3 ปี และต้องมีผู้ปกครองเซ็นยินยอมค่ะ ในช่วงก่อนหน้านั้นก่อนที่น้องจะอายุครบ 17 ปีเนี่ยเอ็นกูโมฮาอยู่ในสัญญาเยาวชนค่ะ ได้เงินอยู่ที่ 1,200 ปอนด์ต่อเดือนก็คือเหมือนอารมณ์เป็น scholarship นะคะ แต่ทันทีที่ครบ 17 ปี น้องจะสามารถเซ็นสัญญาอาชีพได้ค่ะ ซึ่งในโครงสร้างของลิเวอร์พูลผู้เล่นปีแรกเนี่ยจะได้ราวๆ 52,000 ปอนด์ต่อปี แต่มีโบนัสตามผลงาน และลิเวอร์พูลก็ยืนยันว่าไม่ได้ทลายโครงสร้างค่าแรงเพื่อดึงเขามาเหมือนที่เป็นข่าว อย่างที่สื่อหลาย ๆ สื่อเนี่ยเคยนำเสนอไปข้างต้นนะคะ อนาคตของลิเวอร์พูลเอง ถ้าจำกันได้อาร์เนอร์ สล็อตเคยบอกว่าจะค่อย ๆ ให้โอกาสน้องและน้องจะเป็น backup ฝั่งซ้ายให้กับโคดี้กักโป และลงเล่นฟุตบอลถ้วยเพื่อเก็บประสบการณ์ แล้วจริง ๆ แล้วอะค่ะ เรื่องของการมีริโอเอ็นกูโมฮาอยู่ในแผนเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจขายหลุยส์ดิอาซออกไปค่ะ การที่เด็กคนหนึ่งยอมปฏิเสธเงินก้อนโตของเชลซี เพื่อเลือกเส้นทางอนาคตที่มีความชัดเจนของลิเวอร์พูลวันนี้ส่วนตัวยุ้ยนะ มันก็เป็นการตัดสินใจแล้วนะว่าโอเค คิดไม่ผิด แล้วก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับน้องมาก ๆ เลยนะคะ ทีมอื่นเนี่ยอาจจะให้การการันตีในการลงเล่นได้อย่างแน่นอน แต่ยุ้ยเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีแผนงานมีโครงสร้างที่ชัดเจน ความเชื่อมั่นของรุ่นพี่ที่มีในทีม ความสัมพันธ์ภายในทีม ความเชื่อใจระหว่างอาร์เนอร์ สล็อตกับตัวเอ็นกูโมอาเองยุ้ยเชื่อว่าวันนี้น้องมีความมั่นใจและมีความพร้อมอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะคะ ที่จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นขุมกำลังชุดใหญ่ของเรา แต่จะต้องเพิ่มเรื่องของประสบการณ์ มีพี่ๆในทีมที่พร้อมจะมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับน้อง และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ เรื่องของสภาพร่างกายยังไงมีทีมที่จะคอยดูแลน้อง ไม่ให้ใช้ร่างกายหนักจนเกินไปอยู่แล้วนะและจะเป็นการเติบโตเป็นเส้นทาง และเป็นอนาคตที่สดใสสำหรับน้องแน่นอนถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาด ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเจ็บหนักอะไรนะ ทุกคนล่ะคะ คิดว่าอย่างไรประทับใจอะไรในตัวหนุ่มน้อยวัย 17 ปีคนนี้บ้างคะ